สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับนี่ map Castle Adventure กันอีกแล้ว สำหรับคำใบ้ในวันนี้ที่เราไปคือ คือ Market Red ที เอ็น ที Market Stand นั่นเองก็คือ ที่วาง ตลาดที่เป็น ที เอ็น ที นะครับนี่ดูซิ เราไม่ต้องหายากเลยนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆนี่เอง ไป หาง่ายใช้คิว นี่ It's not Market Square รู้แล้ว ไป ลงไป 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 โอเค ทำอะไร Complete Obstacle course using pick and saddle อ๋อ น่าสนุก น่าสนุก เราจะเล่นตามกฎของเขานะครับ ในการใช้หมูกับอาน ในการเล่น โอเค มีไข่หมู มี อานหมู แล้วก็มีแครอท คอนสติ๊ก saddle mount ไปเลย พิกกี้ เบลลี่ วิ่ง อืดอืด <laughs> หมู โอ้ยทำไมไปอ่ะ ตีหมูเหรอ เล่นหมูเหรอ เมื่อกี้เหมือนจะเผลอไปตีหมูนะครับ ขอโทษนะเจ้าหมูน้อย ไม่เป็นไรนะ ย่า ตีไม่ได้ เมื่อกี้เราทำอะไรหมูอ่ะ ยอด ดีมากเจ้าหมู เยี่ยมยอด ถึงเวลาที่จะช่วย โอ้ เอ็นคริสตัล ถึงเวลาที่จะได้ไปช่วยอาณาจักรของเราแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็น part สุดท้าย ของ แบบนี้แล้ว จริงๆนะ น่าเสียดายจริงเลย อยากจะร้องไห้ มันจะยาวไปไหนนะครับ ก็ทางเข้าอาณาจักรก็อยู่ตรงน้ำตกที่เราโง่ไปอยู่ตั้งนานนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ท่านผู้ชมน่าจะจำกันได้นะครับ ใน part ที่สอง น้ำตกที่มันมีพาครัวยากที่สุดในโลกอะ ไม่ใช่น้ำตกไหมที่พาครัวยากๆหรือที่แตงโมนะ จำไม่ได้นะครับ ไปอาณาจักร อาณาจักรอยู่ข้างบนเลย โอ้ย จะได้ปิดเกมกันแล้ว แมปนี้เขาสร้างมาให้ความหิวไม่ลดนะครับตั้งแต่เล่นมาความหิวไม่ได้ลดเลย ไป adventure map ยังกับ puzzle map ยังกับ puzzle map นะครับ โคตรยาก ลำบากจริงๆเลยไปเล่น map นี้เนี่ย แบบสุดอะ โอเค เขาบอกว่าถึงเวลาที่เราจะไป ช่วยอาณาจักรแล้วนะครับไหนนะครับ โปเตโตโปเตโตเปโต อ่า เป็นคริสตัล ให้มาสามสิบสองอันเอาทำไมเนี่ยอย่าบอกเราต้องมาฆ่ามังกรเนี่ย มา วางประตูกุญแจไว้บนนี้ วางกุญแจประตู ปึ๊บ สุดยอด ในนี้มีอะไรไหมไม่มีหรอก นี่มันรอยเลือดนี่นะ จริงเหรอเนี่ย โอ้ ใส่ชุดก่อนกลัวตาย โอ้โหหล่อขึ้นทันตาเห็นนะครับ อุ้ย เอา <laughs> อะไรเนี่ยทำไมเครื่องไม่ทำงาน มันชักเกี่ยวกับดักที่สถุน เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย spawn spider โอ้ย ถ้าจะลำบากขนาดนี้นะ อยากให้สู้ก็จัดไปครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว สำหรับ spawn spider ที่มันกะจะให้เรามา มีซอมบี้ pigman ด้วย โอ้โห โคตร โคตรโหด อย่างละห้าตัวโคตรโกง มีหกตัวป่ะ เซอร์มีหกอันจริงด้วย อ่ะ เก็บตก มา ได้เวลาสู้ กับไอ้พวกนี้ที่ เขากะจะให้เรามาตายตรงนี้นะครับ แต่ว่า อ๋อ ผมรู้แล้ว มันเป็นโหมดเพชรฟูอยู่นะครับ โอ้ ขอโทษนะครับคนสร้างแมป แป๊บหนึ่ง เช็คก่อน แต่หมูมันหายไปห้าตัวเลยนะ ก็ <coughs> นะครับ เรายามการ เราก็ขอไปเสกหมูมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งสักครู่เดียว ท่านผู้ชม เกิดเหตุไม่คาดฝันอยู่ก็มีซอมบี้เดินมา ระหว่างที่ผมกำลังจะออกเกมไปเพื่อเสกหมูกับ something like that ทั้งหลายนั่นแหละ มีทั้งซอมบี้ทั้ง skele ทั้งซอมบี้ villager นะครับ แต่ซอมบี้ villager มันตีกับ skele ตายไปแล้วอะ อื้อหือ สุดๆไปไอ้โง่ ไป เรามาเสกซอมบี้ pigman กันดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่เดียว ท่านผู้ชมครับ สังเกตดีว่าตอนนี้ผมอยู่ในโหมด เอ้าใน survival mode เนี่ย ทำไมถึงเป็น survival mode ครับ ผมจำได้ว่าผมเปลี่ยนเป็นครีเอทีฟแล้วนะ แต่ก็ช่างมันครับ ในเมื่อ อย่างนี้เราก็ขี้เกียจจะไปปรับมันแล้ว ไหนๆก็จะโกงขนาดนี้แล้วก็สุดโต่งเลยครับ อ่า เราก็ได้โดนตี จากทั้งมุมหลายทั้งปวงนะครับ ซึ่งเราก็ทำ spider <laughs> ซอมบี้ pigman หาย เนื่องจากลืมปรับโหมดเป็น easy นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ผมเสียใจจริงๆเลย นะ ก็ไม่เป็นไรหรอก อ๋อ พวกซอมบี้อะไรมันเกิดจาก dispenser นี่นี่เอง โอเค อุ้ย Wither One you have killed evil evil นี่คือ Wither เหรอ Put your armor come here on Why อาณาจักรแย่แล้ว โอ้ย ธนู ไปไหนอะเฮ้ย Wither Wither ไปแล้ว อืมไปแล้ว เอ้ย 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 ไปไหนอีกแล้วล่ะ Wither headshot นะครับตอนนี้เอิชเอาไม่โดนทำไมเตี้ยวะ ยิง ยิงอ๋อ เดี๋ยวหลุมหลุมหลุมลึกละหลุมลึกละ นี่คือปีศาจที่มาแทนที่ผมเหรอเนี่ย เอาไงดีมันหายไปแล้วครับ ในเมื่อมันหายไปอย่างนี้เราต้องทำการแฮกเพื่อ complete this map นะครับ โอ้โห ให้ตัวมันเป็นบล็อกไม่ได้เหรอโดยการเราจะต่อตัวด้วยบล็อก emerald นะครับสักครู่นะ Wither เจ้ามันต้องตายด้วยมือของข้าแล้ว แหมไม่นึกว่าคนที่จะมาคุกคามอาณาจักรของเราเอ้ย What the heck นี่ that shit โอ้โห บินหนีไปแล้ว เก่งจริงมาสู้สิโว้ย ไอ้โง่ ไอ้กุกกาก พูดไปงั้นแหละ ตัวตัวมีของก็แพ้ผมอะ อี Wither โง่เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นพวกโซโอ้ย บิน อี Wither บ้า โง่ กาก เอาล่วงอีกแล้ว ผม What the heck is that shit ปึ๊บ เอาวางแล้วน่ะ เอาวางนี่อีกแล้ว โอ้ย Wither ง่าวเว้ย จะบินไปไหนแล้ว Wither ง่าว Wither โง่ โอ้ มันหลบเก่งจริงว่ะ หลบเก่งอย่างกับ Matrix ไม่บอกนึกว่า The Matrix เลย ดังนั้นเราจึงต้อง ห้องระฆังสมบัตินี่โคตรรวย โอ้ย เราทำการ ซอยทุกอย่างที่มี มาหิวตรงนี้อ่ะ ว้าว ปิด ตอนนี้เราเทพสุดๆนะครับ เทพ เทพซ่าศูนย์เจ็ดแล้ว โอ้ย เอ้ย มันไม้บล็อกผมอ่ะ อือหือ อีเลว อืม อืม เจ็บดิ เจ็บ เจ็บเด เจ็บเด ทำอย่างนี้น่ะ เฮ้ย โง่ อึ๊บ หลบ หลบได้ เดอะแมทริก โอ้ย เอ่อ เอช อือหือ ถ้าแบบนี้อยู่ในของคงสนุกมาก ถึงปานกลาง จี จี เลย กูดเกมเวลเพย์ โอ้ย มัน สะท้อนธนูผมกลับมาได้ครับ โคตรเทพ เอช ยิง ยิง อ้อ เดี๋ยวธนูจะหมดแล้ว อืม ยิง ยิง ทำไมต้องให้บอสเป็น Wither ด้วยเนี่ย มันวิ่งนะรู้ไหม เขาให้บอสเรามาเป็นหมูคงจะโดนดาบ ultimate sword เรา เก็ตเร็กไปแล้ว เอ้ย ชนะเหรอ อะไรเนี่ย เออโอ้โห เจอ ultimate sword ทีเดียวร่วง แบบ โอกาสนี้แหละ กระโดดฟัน อือตาย Nether Star อยู่ไหนอะ ตอนนี้ map ในสภาพที่เละมากๆ ถึงมากที่สุด มากที่ขนาด โอ้ยนี่เจอแล้ว เละที่ขนาดว่าไม่อยากจะสรรหาคำใดมาเปรียบได้ ตอนนี้เราก็ช่วยอาณาจักรได้แล้ว พระราชาอย่างเราก็ เออ เสียงอะไร โอ้โห ผมจะฆ่าได้หรอก ultimate sword ก็ฆ่าด้วย ultimate sword จริงแหละ Come here ชนะครับ Thanks for playing my map. I hope you enjoy. สนุกมากเลย ยากมากด้วย หัวร้อนมันหลายครั้งแล้ว If you have any comment, let me know on m c p e d l dot com นะครับ นี่ Creator Matt the Miner สี่สิบสี่ นะครับ ก็ให้เครดิตเขาไว้แล้วนะครับ ก็สำหรับ map นี่มีอยู่สี่ part นะครับ ใครยังไม่ดู part กันก่อนก็อย่าลืมตามดูให้ครบนะครับ สนุกมากเลย ก็สำหรับ Minecraft Pocket Edition ใน map ของ The Adventure Quest The Adventure Castle นะครับ ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กด sub ให้ก็ยิ่งดีนะครับ สวัสดีครับทุกคน เย้